มีเรื่องให้แฟนคลับคนรัก ฟรีนสโรชา ต้องเฮหลังนับวันคนก็รักสาวฟรีนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เห็นได้จากยอดไอจีล่าสุดที่พุ่งขึ้นทุกวัน จนทะลุ สามจุดหนึ่ง ล้านฟอลไปแล้ว และแน่นอน DC ก็ไม่พลาดจากแท็กฉลองกันครึกครื้น กับเครื่องหมายสี่เหลี่ยม สาม เอ็ม หนึ่งศูนย์ศูนย์ เคลเปียราวฟรีน จนพุ่งติดเทรนด์อันดับที่หนึ่งและคีย์เวิร์ก Infinity Love for F R E E N มาเป็นอันดับที่สอง มีเรื่องให้แฟนคลับคนรัก ฟรีนสโรชา ต้องเฮหลังนับวันคนก็รักสาวฟรีนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เห็นได้จากยอดไอจีล่าสุดที่พุ่งขึ้นทุกวันจนทะลุ สามจุดหนึ่ง ล้านฟอลไปแล้ว และแน่นอน DC ก็ไม่พลาดจากแท็กฉลองกันครึกครื้น กับเครื่องหมายสี่เหลี่ยม สาม เอ็ม หนึ่งศูนย์ศูนย์ เคลเปียราวฟรีน จนพุ่งติดเทรนด์อันดับที่หนึ่งและคีย์เวิร์ก Infinity Love for F R E E N มาเป็นอันดับที่สอง มีเรื่องให้แฟนคลับคนรัก ฟรีนสโรชาต้องเฮหลังนับวันคนก็รักสาวฟรีนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เห็นได้จากยอดไอจีล่าสุดที่พุ่งขึ้นทุกวัน จนทะลุ สามจุดหนึ่ง ล้านฟอลไปแล้ว และแน่นอน DC ก็ไม่พลาดจากแท็กฉลองกันครึกครื้น กับเครื่องหมายสี่เหลี่ยม สาม เอ็ม หนึ่งศูนย์ศูนย์ เคลเปียราวฟรีน จนพุ่งติดเทรนด์อันดับที่หนึ่งและคีย์เวิร์ก Infinity Love for F R E E N มาเป็นอันดับที่สอง มีเรื่องให้แฟนคลับคนรัก ฟรีนสโรชา ต้องเฮหลังนับวันคนก็รักสาวฟรีนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เห็นได้จากยอดไอจีล่าสุดที่พุ่งขึ้นทุกวัน จนทะลุ สามจุดหนึ่ง ล้านฟอลไปแล้ว และแน่นอน DC ก็ไม่พลาดจากแท็กฉลองกันครึกครื้น กับเครื่องหมายสี่เหลี่ยม สาม เอ็ม หนึ่งศูนย์ศูนย์ เคลเปียราวฟรีน จนพุ่งติดเทรนด์อันดับที่หนึ่งและคีย์เวิร์ก Infinity Love for F R E E N มาเป็นอันดับที่สอง